เอากล่องไปชนเพื่อนอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอ้ย
รับตีด้วยรับตีด้วยนิกกี้
ที่รับตี้ฮะกันป้องกันการยิงกันเองฮะ
ยิงอยู่แล้ว
แล้ว performance คุณนิกกี้เท่าไหร่นะไปฟาร์มซอมบี้กับหลวงพ่อเดี๋ยวก็จะขึ้นนะยังไงก็ยิง AI
5,500
ไม่เอาคุณแม่
ใครวะเนี่ย
เกือบจะแซงผม
อีนนนี่
พี่นนนี่ดื้อไว้เลย
อะไรนะ
นนนี่มันเอากล่องไล่ชนเพื่อนผมต้องเปลี่ยนก่อน
เฮ้ยอย่าวาง
คุณนนนี่ไม่เอา
ตู
ครับผมว่าไงฮะ
กูไม่ลุกเลยอะ
อะไรนะเดี๋ยวก็มีแต่เสียงห้อง อีกรอบ
สม ใครอะ
จะเปิดเบิกฮอที่บ้านผมเหรอขึ้นไปบนดาดอู้นั่นนี่คุณนิกกี้ไปทำเก็บเนี่ยเก็บแต้ม
นนนี่อยู่ไหน
ใครบินได้
ถึงเวลาที่เขาจะแกล้งคืนแต่อย่าร้องนะไม่ได้ลุกเลยอย่าร้อง
ทำไมวิ่งไม่ได้อะ
เลขศูนย์ฮะมันจะวิ่งได้กดเลขศูนย์
อยู่ตรงชิดไม้ไหนนะที่เบิกฮอ
อย่างบึ้งจากตรงนี้นะ
หนีแล้ว
คุณอยู่ไหนเนี่ย
หยุดเทรดฮะ
คุณแม่ครับ
แน่นะ
ขอไว้
เดี๋ยว
โอ้ยก่อนนะ
ให้ถอยมาอีก
ขอไว้อะไรนะ
บ้านเราจะตกแล้ว
ถอยมาอีกไม่ใช่ตรงนั้น
กดไปแล้วอ่ะ
ถอยมา
กดไปแล้วพูดจริงอันนี้พูดจริง
เออนั่นแหละไม้นั่นแหละ
กดไม่ได้เหรอ
หน้าอีกนิด
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
หน้าอีก เอวคุณอะไปชิดไม้เดินอีกเดินอีก
วางที่บ้านคุณ
เดินไปอีกคุณเอกไม่ใช่ตรงนั้นครับเดินขวามาเดินขวามานิดนึง ขวาขวาอีกแล้วก็ลงจากแผ่นไม้นั้นซะ ลงจากแผ่นไม้นั้น เอียงขวามามันอยู่ประมาณนั้นแหละฮะเบิกเลยประมาณนั้น
ไปดอม
เฮ้ยฮออยู่ไหนวะ
นั่นไงอยู่ต่อหน้าคุณ
ฮัลโหล
เห็นไหมมันจะพอดี ใช่ครับ
คุณพี่ดอมไม่อยู่ในทีม
คุณนิกกี้ไม่ได้อยู่ในบ้านผมใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะอยู่ใน safe zone
เดี๋ยว
กี้อยู่บ้านผมไหม
โอนเข้าบ้านให้
มาอยู่บ้านผมก็ได้นะ
อันนี้
เนี่ยสไตล์ไม่เหมือนใคร
อันนี้คือบ้าน ส่วนกลางของรามรัฐนะนิกกี้ถ้ามี safe มีอะไรผมวางไว้
ยังไม่มียังไม่ได้ชวนไอ้นี่มาเลยตี
ชวน ไปแล้วนะ
หัวกลุ่มอ่ะให้หัว family
เก่ง
โห แก๊งนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ใครมันก็ชนอยู่ได้เนี่ย
เป็นใครนะฮะเนี่ยวิ่งกล่องไล่ถูชาวบ้านเข้าไปทั่วนะนั่นตอนนี้เจ้าเดิมอะ เห็นเงียบๆเหมือนกันนะกล่อง
กดลงมาแรงๆเลยคุณเอกใน safe zone นั่นเป็นไร
ปวดว่ะ
ผมยังเบิ่มเลย
เหมือนเขาจะวิ่งมาหาผมนะดูความมุ่งมั่นของเขาขึ้นชั้นสองแล้ว
แต่ดูว่าง
ตู่ขอถามหน่อยดิไอ้ขาตั้งแต่ละอันมันแตกต่างกันยังไง
มันไม่แตกต่างหรอกมันอยู่ที่สีเพราะคุณชอบสีที่มันพรางก็เอาลายทหาร แตก
มาเร็วเร็วเร็ว
ชวนแล้วชวนแล้วคุณแซค
คุณเซ็ก
เห็นไหมมาจากไหนเนี่ย
คุณนิกกี้อยู่ไหนอ่ะ
แง่อยู่ที่เพจฮะโอ้ยโดนกล่องอีกแล้วชีวิต
ไหนเนี่ย
เล่นอะไรกันเนี่ย
มาสิหลวงพ่อพาคุณนิกกี้ไปเก็บแต้มหน่อย
เฮ้ยบีจอห์นสัน
วิ่งไปชนกล่อง จะวิ่งหนีนะเนี่ย
นายอยู่ไหนคุณนายห้องไหนห้องไหนโอ้ยรถชนวะ
ครับพี่
เพื่อ ชาตินี้ไม่ได้ลุกหรอก
เถื่อนโคตร
ผมจะไม่ได้ลุกกับหลวง
โดนใคร
ไม่โดนกล่องก็โดน
นิกกี้อยู่ไหนอ่ะ
นี่
จะหาทำไม
เนี่ยผมมีของขวัญมาให้
นายขึ้นมาเลยนาย
ไม่เอาของนะ
ถ่ายรูปโค้งได้ไหม
ไหนอะใครอะ
เนี่ยผมจะให้ขายรถ
เฮ้ยโกงโกงโกง
คุณนิกกี้ขายรถคุณนิกกี้ขายรถจะได้ค่า respect
เยสใครเล่นใครเล่นโดนวะ
ขึ้นเลยขึ้นขับก่อน
เล่นอยู่
มันต้องขึ้นขับก่อน
ขึ้นกลับก่อนครั้งหนึ่ง
ใช่แล้วว่าเป็นหนักแล้ว
โอ้ย
มีวันนี้
ไม่พอ
เก้าด้วย
นางทานเอกเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าให้เจอนอก safe นะ
ตายกู
เอากล่องหูเพื่อนตาย
รถพลัง
เดี๋ยวไปฝากเงินก่อนรถใครอะ
เราไปทำ mission กันเถอะ
ช่วยครับ
เอ้า
รถทุกคน
เฮ้ยโดนพังเลยอ่ะ
โดนไหมเลย
เนี่ยทำเนี่ยบินเยอะก็เงี้ยเครื่องมันไหม้มอเตอร์
ไม่ได้ทำนะผมอยู่นี่
คุณเอกเอื้อ
บินได้
ทุกคนผมขอความร่วมมือหน่อยดิ
ว่าไง
ผมอยากไปจบไอ้ภารกิจที่มันล้าผมอะ
ไปที่
ใครที่มันล้าคุณใครมันล้าคุณเดี๋ยวผมไปล้าคุณให้
ผมว่าเราเลิกกันเถอะไม่ใช่แค่การแบบขัดนะนี่เป็นการเตะตัดขาเลยผมบอก
ไปกันเถอะ
ไม่ผมจะเอาไปเก็บผมจะเอาไปเก็บ
ชั้นไหนอะคุณออส
นี่ไอ้ assassin นี่แหละ
ไปเคลียร์ปะ
เดี๋ยวไปรถเดี๋ยวไปรถ
ยังลั่นอยู่เลย
เอา assassin มาล่าใคร
ผมไม่ได้ผมมาล่ามา safe zone
ตอนแรกว่าจะทักแล้ว
ไป
เร็วๆไปฆ่า
รู้ผมงอนผมวิ่งออกมาแล้วเนี่ย
พี่ขึ้นยังพี่ขึ้นยัง
ขึ้นแล้วค่ะ ไม่ใช่
นิกกี้ขับ ทุกคนก็จะกระโดดลงหมด
เฮ้ยใครยิงเนี่ยใครเป็นคนขับอ่ะ
ลงตรงไหนกันจะได้ส่งถูก
ขอโลนึงครับขอโลนึง
แน่ใจว่าเราจะไม่โดน RPG
ขอโลนึงอ่ะ
จะลงในเมืองเนี่ย900 เมตรพอดีเนี่ย
เนี่ยยอดเขานี่ก็ได้ยอดเขานี่ก็ได้เนี่ย
ไปไกลไปไหม
คนนั้นมันอยู่หลังเขา
โอเคไป
โอ้ผมเห็นมาเป็นสายเลย
นิกกี้ครับโดน
มันอยู่หลังเขาไม่เหรอ
อันนี้เรามา assassin ค่ะ assassin
แตกหนึ่ง แตกสอง
บ้องบ้องบ้อง
เอาแล้วใครยิงผมเนี่ยเฮ้ย
ผมยิงแล้วตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
หมดแล้ว
ใครยิงผมอ่ะ
ใคร
เกือบตายเลย
เอาคุณแซมไปอยู่ในวงมาเลยเหรอ
ปั๊มเลือด
มันตายหมดยังอ่ะ
สร้างครับแต่ยังไม่หมดยังไม่หมดมันยังไม่ขึ้นนี่หลวงพ่อ
ยัง
ไปชาร์จทีละนิดนะ
ออนระวัง
มันต้องเหลือ
นี่ใครอ่ะ
ดูบ้องมันกิ้ง
นิกนิกนิกยิงทำไมเนี่ย โอ้โห มันบั๊กก็ดิ
ผมบอกว่าให้เปิดตี้ใหม่ไงก็บอกว่าให้เปิดตี้ใหม่ไงอย่าไปยอมตี้ family
โดนนวดด้วยกระสุนเป็นไงล่ะ
ทักทายกันแบบนี้เหรอคุณแมท
โอ้เป็นไรไหมไม่ได้ตั้งใจเลยอ่ะ
คุณนิกครับใจผมระเบิดบ้านคุณแม็ก
ตัวก็ไม่ตั้งใจต้องหาคุณอ่ะ
คุณนิกครับใจผมระเบิดบ้านคุณแม็กก่อนครับ
มาเดี๋ยวไปรักษาที่บ้านเราก่อนก็ได้
อันตราย
แล้วคุณแม็กโชคดีนะครับ
เอ้ยไม่เอาอย่าแล้วไปของหัว
โอเคเคลียร์
โอ้โหคุณนอนได้อีกเนี่ย
โชคดีนะ
เดี๋ยว
วางระเบิดแล้วนะ
แจ้งทุกคนก่อนออกจากตี้นี้ครับแล้วก็เข้าตี้ใหม่ครับตั้งตี้ใหม่อันนึงหน่อย
แม่โชคดีนะผมวางระเบิดเดี๋ยวเต็มตัวฟังเสียงนะ
อันนี้มันตี้ auto ไงมันจะเป็นตี้รันวัดไง
จาก family ออกปาร์ตี้
ปาร์ตี้ฮะ family เหมือนเดิม
กดปาร์ตี้นะกดปาร์ตี้นะ
ปาร์ตี้อย่าออกจาก family นะ
ผมบอกปาร์ตี้แล้ว
ได้หนูจะเชิญ
ได้
จะเชิญแล้วนะ
อย่าผมวิ่งเด้ แบ่งกันบ้าง ผมต้องการยาเนี่ยผมยิงโดนยิงบาดเจ็บเนี่ยต้องการยาด่วนเลยเนี่ยตรงเนี้ย
เดี๋ยวโดนยิงบาดเจ็บหรือโดนยิงเขาบาดเจ็บ
คนยิงยังไม่ว่าอะไรเลยเนี่ยคนโดนเนี่ย
เราเอายาไปให้เขา
แล้วใครปาระเบิดเนี่ย
คนเบ็ด
มาอย่าเข้ามาแถวนี้ไม่มีกับระเบิด
โอ้ย
หอยเดี๋ยวเหรอ
เนี่ยมันไม่มีคนใหญ่ต้องผมทุกคน
ไอ้ด้อมเอาขวานฟันแผ่นไม้ได้ปะ
แต่แล้วก็
ไม่ได้
50,000 เอง
นักบินประจำการที่บินคือคุณแซค
เอาอีกแล้วเหรอ
แซกก็คีย์บอร์ดค้างอีกแล้วตายหมดเลย
คราวก่อนก็ยังใช้หนี้หมดเลยก็ยังเครียดอยู่เลยเนี่ย
ของคุณดีก็20,000
เมื่อคืนซื้อมา20,000แม่งเพิ่งออกจากร้านค้ามาลงน้ำเลยฮอผม20,000
เครื่องมันร้อนเปล่า
เลยเครื่องร้อน
ทีนี้เล่นสงกรานต์ไง
ยังไม่ร้อน
ไม่สงกรานต์
มารับแล้วฮอมารับแล้ว
ว่าต้องมีคนวิ่งแน่เลยวะ
ใช่
นอตไม่ได้
ใครมาหลังเป็นหนอนนะใครมาหลังเป็นหนอนนะ
คุณออสไปวิ่งกลับไปคืนไป
ไม่เกิน
เนี่ยเดี๋ยวที่นึง
ไม่ครบเดี๋ยวที่นึง
ของอยู่คนโดของอยู่
โน่นน่ะคนโดอ่ะ
คนโดของเป็นหนอน
พูดซะอย่างนี้น้อยใจแย่เลย คุณออสเป็นส่วนเกิน
ผมจะไปแอบนะ
ที่ไหนเนี่ย
จากกะจะฟาร์ม
เขานี้ก็ได้
หมดอารมณ์ในการเก็บ
คราวนี้หลังเห็นนี่อันนี้แหละครับอันนี้แหละ800แล้ว800แล้ว
นี่ตายบ่อย นี่เหนื่อยแล้วเนี่ย
โดดดิโดดดิโดด
ผมไม่โดดนะพาผมมาส่งที่แอร์หน่อย
จะเล่นอะไรเนี่ย
ตายเร็ว
เจ้า
ตีลังกายด้วย
8นี้
ผมแม่ไม่เหลือแล้ว
พาส่งแอร์บนหน่อยจะซื้อของ
เอาเวียดนามเอาเวียดนาม
เอาบน
มันตายหลายรอบเหมือนกัน
เล่นแบบนี้
แต่บ้านที่อยู่ที่สูงกว่าเราด้วยนะ
ใครเป็นคนลุยรู้
แต่เราไปมีอยู่9คนแต่ไม่รู้ว่ามีคนอื่นเล่นอยู่หรือเปล่า ไม่แน่ใจว่ามีคนอื่นมาทำภารกิจนี้ด้วยหรือเปล่า
PVE อ่ะตัวนั้นแหละมีอยู่
หลวงพ่อมีดักเทปอ่ะครับ อ๋อโอเค เพราะว่าอย่าไปทำอะไรตรงกลางแมป
ผมอยู่กลางตรงนี้
ใจเย็นพี่ตรงใจเย็นพี่ตรง
ใช่ไหมคุณตู่ถ้ามีระเบิดจะได้เปรียบ
ผมปาเลยนะ
เลยว่าง หูอื้อเลยนะถ้าหน้าผมมาโอ้โห
เสียงฮอใครมารับได้ไหม
ไม่ขึ้นสักคน มาซ้ายอีกซ้ายหน่อย จะสวนขึ้นมานี่ฮากากเลย
ไอ้ HC3 เนี่ยโอเคป่ะ
ไปเลยครับฮอไปเลย
เอา
คุณเอกยิงติดเขาอ่ะติดป่า
คุณคนนั้นมีนี่ป่ะ
ใจเย็นใจเย็นดียาถอยมาก่อน
ล็อกปิ้นอะไรนี่ป่ะ
ตู่มันออกไปทางขวาแล้วอ่ะ
ที่ล็อกใช่ป่ะผมว่าไม่มี
เกตกับ safe zone
ผมไม่ได้ซื้อมา
จ้า
อีกตัววิ่งอยู่อีกตัววิ่งอยู่
อยากสักหลอดให้น้องไหม
สองตัวสองตัวโผล่แล้ว
เอ้ยมันเห็นผม ยิง
เห็นป่ะดูได้ยัง
ก็ขับออกมาผ่านบ้าน
ได้ยังดูได้ยัง
ขับของมารับทุกคนภารกิจ
ตาย ว่าแล้วโดน
ผมก็มาเป็นเดียวแล้วตอนนี้
เอาผมระเบิด
ดีด้วย
ที่คุณนิกกี้นะ
เรามา ไปกัน7เป็น8มันอยู่ไหนหมด
คนแล้วว่ะ
มีแต่พูดไม่เข้าหูแม่งยิงผมแน่เลยว่ะ
ใช่
ผมจะยิงหลวงพ่อก่อน
อ้าวอ้าว
นะครับเลยคน หนูทำอะไรหน่อยสิมันยิงผมอยู่อ่ะ
หาจุดอยู่ใจเย็น
ตรงนั้นแหละ
ผมไม่เห็นจุดคุณเอก
อยู่ตรงไหนอ่ะ
คุณเอกตรงไหนอ่ะ
คุณแมทได้ยินยัง
นี่ไง
เจมวะ
ผมกำลังลงอยู่ แจมไม่แจมแถวนั้นแหละ แมทเห็นไหม
นี่พอจะเห็นไหมได้ยินเสียงปืนจากทางนั้น
มีคนมาแจมเหรอ
ไอ
หน้าผมว่าหน้าผม
เคตาย มีคนไหมนอกจาก AI
ยังไม่เห็นนะ
ใช่ใช่ผมยิงมาจากจุดนี้ครับ มัน AI ฮะ
วิ่งมาหามันเลยนี่หว่าสามมาหลบกระสุน
ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือเปล่าหรือว่า AI ยิงมาแต่ว่า AI
AI ยิงมา
มีใครช่วย
ตอนไหนไม่น่าบู๊เลย
ค่าหอไหม
ใครเอาที่ล็อกเนี่ยโค้ดล็อกอยู่ในกล่อง
อันนั้นเอามาเดี๋ยวบอกเอามาให้คุณนัท
ของขวานตัวนึง
อันนี้เนี่ยอยู่ในกล่อง
ห้ามใครเข้าใกล้กล่องนะหลบไปหลบไป
ตามอีก
ขอบคุณค่ะ
ไอเวซิล
เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อเนี่ย
หวนมากเลย
7 คนไหม7 คนไหมการทำสปอร์ต
7 คนก็ได้
ครับไปตรงนั้นเลย
ไอ้ฮอนี่ดูเก่งที่สร้างเก่งจังเลยวะ
เสียงนี่เหมือนคุ้นๆเหมือนได้ยินจากฟรีดอมฮอลำเนี้ย
ฟรีดอมบ้าอะไร
ต่อไปเราไปอันนี้
ยกอินฟิกแถวเนี้ย
นายระหว่างภารกิจเมื่อกี้
ระเบิด คุณไม้ออกตีแล้วครับ
ไหน
มันอยู่ไหนมันอยู่บนเขาเลยลงยอดเขานี้เท่าไหร่
นั่นนี่ก็กระโดดลงเลยนะ
โดดลงใช่ไหม
โดดเลยโดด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 
600
กลางลม700
เจอนะ300 400 เมตรใครพร้อมยัง
เจอยังไม่ประจำที่นะครับอุ้ยแต่มันแค่7 คนเองไม่ได้ sniper ชาร์จเลยก็ได้
แล้วปิดเลย
จำได้ก็มี Zombie นะระวังด้วย เคลียร์ได้ปุ๊บ
ดีไหม
ต้องเคลียร์ตรงใต้สันเขา
เปิดยัง
เจอแล้วตัว
เห็นแล้วเปิดได้นะ
พอนะ
นั่นไงได้ยินเสียงแล้ว
ได้ยินเสียงว่ะ
มาแล้ว
Zombie
มีเสือด้วยเหรอ
แมปมารับแล้ว
นี่อยู่ผิดจุด
พ่อเราเจอแล้วเราหายากมาก
พ่อสวดหน่อยพ่อสวดหน่อยผีมาแล้ว
มีคำถามเต็มไหมพ่อ
ตอนแรกนึกว่าวัว
เสือวัวอะไรก็ตามได้
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เนี่ยลง
ทางลง
ใช่ใช่เห็นมาได้
ยิงไง
อะไรวะอะไรวะ
เห็นไหม3 ตัวเลยอ่ะ
ไม่ใช่ตกไกล
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ยิงหรอก
เดินนะอยู่เลยอยู่เลยเดี๋ยวผม
วิ่งขึ้นเต็ม
ออสมึงไป <laughs>
ชิมมี่ อยู่แถวนี้ชิมมี่
ไม่ NPC มันไปอยู่อะไรบนเกาะนั้น
มันตามล่าดิตามล่าใครอะดิ
แล้วเราจะรู้ที่หมาย NPC ยังไงอ่ะ
นั่นน่ะเด็ก
นี่ครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะมันมีเกาะแล้วมี NPC
เกาะใส่ฮอระวัง
มันอาจจะยิงไปจาก
ใส่ดีๆนะครับ
หรือเปล่า
ตายยกลำ
ยิงจากเกาะมันยิงจากเกาะ
เดี๋ยวเราไปภารกิจนี่มั้งนะ
กล่องเอาไปขายนะครับไม่ใช่เอามาฟาดเล่นอีกนะ
ดีๆนะ
กลับ safe zone ก่อนกลับ safe zone ก่อน
safe zone ครับขายของก่อน
กลับ safe zone ก่อน
ไปซื้อกระสุนก่อน
ไป safe zone ก่อน
Warning, sink rate. Warning, sink rate. Caution, maximum speed.
เดี๋ยวตอนน้ำขึ้นก็จม
Caution, maximum speed.
พอตีลังกาไม่ได้ครับรถนี้
ดูคนตายนะเราดูคนตายนะ
แบะไม่อยากโดดไม่อยากเสี่ยงเราคงไว้ใจคุณแมทมากเลยดูดีโดดหมดเอาเลยหมดเลย
ไม่ใช่ไม่ไว้ใจมันนั่นไงเราต้องรีบค้าขายมัน11 นาทีแล้วไงใช่ไหม
เฮ้ย10 นาที
ใช่รีบมาขายยาขายอะไรเนี่ย
เดี๋ยวอย่ากดดันคุณแมทดิคุณแมทใจเย็นนะผมอยู่บนเครื่อง
ดิ่งเลยไปพัดหักเลย
เดี๋ยวขายของก่อน
แจ็คใจดีไหมครับขอทานเลยครับโอ้ยดิกี้ใจเย็นๆ
นี่ค่ะลูกปืน
แจ็คมาเอามาเอามาเอา
หมายมีไว้พุ่งชนนะเกือบหยิบไม่ทัน
ก็เดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เอาติดไลน์เริ่มมีเซิร์ฟเล่นแล้ว เดี๋ยวจะลงให้นะคะ ตอนนี้ก็ดู Exile กันไปก่อน แก้ขัดแล้วกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย